ป่า ให้ชีวิต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า ซึ่งสำคัญต่อวิถีชีวิตของประชาชน พระองค์จึงทรงพระกรุณารับโครงการพัฒนาป่าชุมชนบ้านหนองกลางดง วัดเขาถ้ำ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมป่าไม้ได้จัดทำโครงการบริเวณเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาพยอม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ป่าชุมชนบ้านหนองกลางดง ให้เป็นโครงการต้นแบบในการดูแลรักษาป่าไม้ต่อไป โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ฟื้นฟูและพัฒนาป่าชุมชน มีการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ โดยปลูกป่าใช้สอยร้อยไร่ งานเพาะกล้าไม้ เพื่อปลูกในพื้นที่และแจกจ่ายแก่ราษฎร พร้อมทั้งขุดสระน้ำ และก่อสร้างฝาย เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้พื้นที่ป่าในโครงการ ป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า มีกลุ่มอาสาสมัครรักป่าพระราชดำริ ตั้งจุดสกัดไฟป่า ให้ความรู้เรื่องไฟป่าและวิธีการดับไฟ พัฒนาคุณภาพชีวิต ทำแปลงสาธิตพืชสมุนไพร แปลงสาธิตไม้สามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง อนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และอนุรักษ์สัตว์ป่า แก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าบริเวณโครงการและพื้นที่ใกล้เคียง และป้องกันอุทกภัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ทำให้ชุมชนบ้านหนองกลางดง มีรายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงมีจิตสำนึกในการพัฒนาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญอีกด้วย นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์